โครงการเยียวยาเราชนะ 3 กลุ่มไหนรับ 7,000 บาทบ้าง มาติดตามชมกันเลยค่ะ และก่อนจะไปรับชมรบกวนช่วยกดติดตามช่องอยากบอก และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการเยียวยาเราชนะ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะได้รับวงเงิน 7,000 บาท โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องมีคุณสมบัติตามโครงการกำหนด เรามาดูกันเลยนะคะว่า 3 กลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์เป็นกลุ่มใดบ้างค่ะ
ที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่ามี 3 กลุ่มมีกลุ่มไหนบ้างนะครับ ก็คือกลุ่มที่1ครับเป็นกลุ่มที่ เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการอยู่แล้วนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ทางประชาชนเนี่ยสามารถนำบัตรสวัสดิการไปใช้ได้เลยนะครับ โดยจะได้รับตัววงเงินเข้าบัตรโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยเป็นกลุ่มที่ผู้ที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับ แต่มีรายละเอียดว่าเป็นผู้ที่ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่ง และโครงการเราเที่ยวด้วยกันสำเร็จ และมีการยืนยันตัวตนเปิดใช้งาน G Wallet ผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยเรียบร้อยแล้วก่อนวันที่ 27 มกราคมนะครับ ซึ่งกลุ่มที่ 2 นี้ก็ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนนะครับ สามารถ รับสิทธิ์ผ่านตัวแอปเป๋าตังได้เลย ถ้าได้รับสิทธิ์นะครับ ส่วนกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ 1 หรือกลุ่มที่2นะครับ คือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือยังไม่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันเลย กลุ่มนี้ก็สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมผ่าน www.raochana.com ได้นะครับ ในวันที่ 29 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งทั้งกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 เนี่ย จะมีการคัดกรองตัวสิทธิ์นะครับ ตามเกณฑ์ที่กระทรวงหรือโครงการกำหนดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือ 3 กลุ่มที่เข้าข่ายได้รับสิทธิ์นะครับ
เรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ากลุ่มไหนบ้างที่จะได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะค่ะ กลุ่มที่1นะคะ คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ กลุ่มที่2นะคะ คือผู้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งและเที่ยวด้วยกัน และเปิดใช้แอปเป๋าตังยืนยันตัวตน G Wallet เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งผู้ที่ยืนยันตัวตนใน G Wallet นะคะ ก่อนวันที่ 27 มกราคม จะได้รับการพิจารณาก่อนค่ะ และในกลุ่มที่ 3 นะคะ คือคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ 1 และ 2 ค่ะ สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่าน www.raochana.com ค่ะ และเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ในวันที่ 29 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2564 ในเวลาตั้งแต่ 6 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ โดยไม่ได้จำกัดจำนวนสิทธิ์นะคะ จะคัดกรองตามคุณสมบัติค่ะ ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะในช่องอยากบอกได้เลยค่ะ เราทำคลิปไว้ให้ท่านได้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วค่ะ และสำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ท่านสามารถใช้วงเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ และกลุ่มอื่นนะคะ ท่านสามารถใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องเติมเงินนะคะ และทุกกลุ่มนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ค่ะ และหากคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์สำหรับท่าน รบกวนช่วยกดติดตามช่องอยากบอก กดไลค์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ขอบคุณมากค่ะ